รถผู้บริหารนะคะ คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ กับตัว Camry 2.0G ปี 2018 นะคะ สีดำเดิมแท้จากโรงงานสภาพพร้อมใช้นะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้น 9,900 บาทเท่านั้น ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ลูกค้าฟังก์ชันได้มาค่อนข้างครบเลย ระบบความปลอดภัยได้มาครบนะคะ ลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รับชมกันให้จบคลิปนะ คันนี้ได้ไปบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นัดมีรถผู้บริหาร 1 คันมานำเสนอให้ได้ชมกันกับตัว Camry 2.0G ปี 2018 นะคะ รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ฟังก์ชันได้มาค่อนข้างครบเลยนะ สนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรนะ 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคัน ดันทุกเคสนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้น 9,900 บาทเท่านั้น ได้รถสวยๆ สไตล์ผู้บริหารไปใช้งานกันเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคัน เช็คประวัติศูนย์ toyota ได้เลยนะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ 9กไก่งองู 6410 กรุงเทพมหานครนะคะ ได้เป็นรถสีดำเดิมแท้จากโรงงาน โลโก้ด้านหน้านะคะ เป็นแบบโครเมียม สันเหลี่ยมคมฝากระโปรงนะคะ มีให้เห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ สภาพสวยๆพร้อมใช้เลยนะคะ คันนี้ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ติดต่อกันเข้ามาช่วงนี้นะคะ ลูกค้าได้รถไปทันใช้ก่อนสงกรานต์แน่นอนนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลย อยู่ต่างจังหวัดนะคะ มีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะ รถของเราคัดเกรด A นะคะ การันตีโครงสร้างให้เลย มาดูกันต่อในส่วนของไฟหน้านะคะ คันนี้ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ เป็นลูกแก้วกลมๆมาพร้อมไฟ daytime นะคะ มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหน้าติดให้ฝั่งละ 1 จุดนะคะ ลูกค้าไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้จากโรงงาน สภาพพร้อมใช้เลยนะคะ ราคาค่าตัวนะอยู่ที่ 589,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนเริ่มต้น 9,900 บาทเท่านั้น รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ส่วนตัวล้อของรถนะคะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ เป็นยางขอบ 16 นิ้วนะคะ คันนี้ยางขอบ 16 นิ้ว ยางปี 2022 เลยนะคะยางปีใหม่ใช้งานได้อีกระยะหนึ่งเลยนะส่วนช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ เม็ดอาร์ตเดิมๆซีลเดิมจากโรงงาน สันเหลี่ยมคมตรงโป่งซุ้มล้อหรือว่าด้านข้างตัวรถนะคะ มีให้เห็นชัดเจนนะ ไม่มีร่องรอยรอยยิ้มเลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า ไฟเลี้ยวติดให้ตรงกระจกมองข้างนะคะ ติดฟิล์มให้รอบคัน ติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สภาพพร้อมใช้เลย กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้ Toyota มีติดอยู่นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเขาจะมีระบบ BSM นะคะ ระบบเตือนมุมอับซานต้านะคะ ตรงกระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ จะมีไฟกระพริบด้านข้างนะลูกค้า ฟังก์ชันนะคะ เรื่องความปลอดภัยเนี่ยได้มาเต็มเลยนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นสีดำตัดด้วยเส้นโครเมียมเส้นใหญ่ ๆ เอกลักษณ์ของตัว Camry เลยนะคะ หน้าตากุญแจนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นระบบ Smart Entry นะคะ ล็อกรถ หรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถกันนะคะคันนี้ ภายในนะคะเป็นสีดำเบาะหนังสีส้มนะคะ ดีไซน์มาให้สวยหรูเลยนะคะ มาพร้อมกับลายไม้นะคะ เพิ่มความมีระดับความสวยงามความหรูหรามาให้ด้วยนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียม ตัวเบาะคนขับนะคะ สามารถเซตปรับระดับได้ด้วยนะคะ มี Memory Set นะคะ ในส่วนของเบาะคนขับให้นะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ กระจกนะคะ ปรับออโต้4บานเลยนะคะ ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูมีมาให้นะ พวกฟังก์ชันได้มาครบเลยนะคะ ระบบกันลื่นไถลมีมาให้เรียบร้อยแล้ว ปุ่ม Engine Start นะคะกุญแจ Keyless Start มือนะสำหรับตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ มาพร้อมกับตัว Cruise Control นะคะ สภาพสวยๆเลยคันนี้เลขไมล์นะคะอยู่ที่ 128,117 กิโลเมตรนะคะคันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมนะ การันตีโครงสร้างให้ไม่มีกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลยข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะคันนี้มาพร้อมกับตัวเครื่องเล่นเสียงนะคะ ที่เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX เสียบได้นะคะ ตัวแอร์นะคะ ลูกค้าได้เป็น Air Auto นะคะ ใช้งานง่ายๆเลย ที่เสียบ USB AUX นะคะ จะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็มีในส่วนของม่านบังแดดด้านหลังให้ด้วยนะคะ เป็นม่านไฟฟ้านะ ลูกค้ากดปุ่มตรงนี้นะคะ ตัวม่านด้านหลังก็จะขึ้นให้อัตโนมัติเลยนะ กดขึ้นกดลงได้เลยนะคะ ม่านหลังไฟฟ้าด้านหลังนะลูกค้าบังแดดได้ด้วยนะคะ คือสไตล์ผู้บริหารเลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ แล้วก็ตรงคอนโซลตรงกลางนะคะ ก็คือเขาดีไซน์ในส่วนของลายไม้เพิ่มความหรูหรามาให้ มีในส่วนของ wireless charge นะคะ สามารถเสียบ ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ วางตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ใช้โทรศัพท์มือถือรุ่น iPhone นะคะ สามารถชาร์จแบตได้เลยนะ มี wireless charge ให้นะคะ ส่วนตัวเบาะนะคะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีส้มนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ลูกค้าเบาะไม่มีรอยฉีกรอยขาดเลยนะคะ เบาะแน่นๆเต่งๆตึงๆ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ เรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวลเลยนะ คัดเกรด A ทุกคันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆนั่งสบายๆ มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ ลูกค้าแอร์ด้านหลังนั่งกันเย็นๆเป่ากันสบายๆเลย กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังสองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ เบาะด้านหลังนะคะ ไม่มีช้ำไม่มีฉีก ไม่มีขาดตรงกลางนะคะ ดึงลงมาเป็นที่พักแขนนะคะ ที่วางแก้วน้ำได้อีกด้วยนะ แล้วก็มีช่องลับนะคะ เปิดทะลุไปยันห้องเก็บสัมภาระด้านหลังได้เลยนะคะ ลูกค้า สภาพสวยๆเลยคันนี้ สไตล์ผู้บริหารนะคะ ลูกค้าใครสนใจ อยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ม่านบังแดดด้านข้างก็มีให้นะคันนี้มีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ลูกค้าราคาค่าตัว 589,000 บาทนะ เป็นตัว Camry 2.0G ปี 2018 นะคะ รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะลูกค้าฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้น 9,900 บาทเท่านั้นเครดิตดีนะคะ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อมาหานัดได้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังนะคะ ติดมาให้ 4 จุดเลยนะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ 9กไก่งองู 6410 กรุงเทพมหานครนะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาให้สวยงาม ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูบอดี้ด้านหลังกันนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของรถคันนี้นะคะ ลูกค้า บอดี้กว้างๆกันเลยนะ มีถังดับเพลิงให้ด้วยนะคะ ลูกค้า โครงสร้างเดิมไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้มีติดอยู่ชัดเจน พวกตะเข็บรอยเย็บนะคะ เม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานเลยนะ ลูกค้าสภาพสวยๆนะคะ นี่หัวน็อตนะคะฝากระโปรงด้านหลังสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ ในส่วนของคานด้านหลังตรงๆ คานไม่มีคดไม่มีงอนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมนะ แล้วก็บอดี้ด้านล่างนะคะคันนี้เครื่องมือแม่แรงครบนะคะล้ออะไหล่เดี๋ยวเอามาใส่ให้อีกทีหนึ่งนะคะ ลูกค้าถอดล้างทำความสะอาดอยู่นะสำหรับล้ออะไหล่นะคะ แล้วก็บอดี้ด้านล่างนะคะ เดิมๆเลย ไม่มีคราบสนิมกัดกินนะคะ ลูกค้าซีลเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชน หรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อนะคะ คัดเกรด A ทุกคันนะรับรองว่าซื้อรถกับเพชรยนต์ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ใครที่อยากได้รถสวยๆหรูๆแบบนี้ไปใช้งานนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะ ลูกค้าได้รถทันใช้ก่อนสงกรานต์แน่นอนนะคะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ นัดยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคัน ดันทุกเคสนะคะ ในส่วนของสติกเกอร์มอกนะคะ มีติดให้เห็นชัดเจนเลยแผ่นเพจของรถ มีติดให้เห็นเด่นชัด ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะเลขเครื่องเลขถังตรง รถปี 2018 ตรงปี เช็คประวัติศูนย์ Toyota ได้นะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะหัวน็อตซอกประตูสภาพเดิมๆนะคะ สีเดียวกับตัวรถ บอดี้ภายในนะคะ สวยๆนะ ไม่ช้ำเลยนะคะ ลูกค้าเป็นรถหน่วยงานปลดระวาง ประวัติศูนย์100%นะคันนี้ใครสนใจนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ สภาพสวยๆ การันตีโครงสร้างให้นะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อเลยนะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ VVTi-W นะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบ 2,000 ซีซี 167 แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E 20 E 85 เติมได้เลยนะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มใดๆนะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อน มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นชัดเจนนะคะ เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คนะคะ มีให้เห็นเด่นชัด ในส่วนของฝากระโปรงหน้าเนี่ยเขามีชุดโช้คนะคะ ช่วยผ่อนแรงในการเปิดปิดฝากระโปรงคู่หน้าให้ด้วยนะคะ สภาพสวยๆพร้อมใช้เลยนะ คันนี้พวกสติกเกอร์คำเตือนต่างๆ มีติดอยู่ครบนะคะ ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์ Toyota ได้เลยข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะคะฉงนกันความร้อนก็ยังอยู่ เม็ดอาร์ตฝากระโปรงมีให้เห็นชัดเจนนะคะ รูน็อตกลมๆไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยว หรือว่าตาปั๊มตรงฝากระโปรงนะคะ มีติดให้เห็นเด่นชัดเลยนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะสำหรับใครนะที่อยากได้รถสวยๆหรูๆแบบนี้ไปใช้งานห้ามพลาดคันนี้เลยนะคะ รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะ Camry 2.0G ปี 2018 นะคะ ราคาค่าตัว 589,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ ผ่อนเริ่มต้นนะคะ 9,900 บาท รายได้ 2 เท่าของค่างวด ได้รถคันนี้ไปใช้งานได้เลยนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ย้ำเบอร์โทรติดต่อของนัดอีกรอบหนึ่งนะ 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยช่วยทุกคันดันทุกเคสรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ อยู่ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ แล้วก็เครดิตดีใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะคะ ลูกค้าผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.79%เท่านั้นนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ